สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับก่อนอื่นดูกลางวันนิดหนึ่งนะ กลางวันเนี่ยนะครับก็ เขาย่อลงมานิดเดียวแล้วก็เด้งกลับ นะครับมีของคุณโอเล่นะ คุณโอเล่ติด buy ทอง สองพัน ยี่สิบห้า สองพันสามสิบ นะตอนแรกคิดว่ามันจะย่อลงมาก่อนนะแต่ว่า ผมคิดว่าให้ดูช่วงบ่ายสองนะ นะครับบ่ายสองเนี่ย แนวโน้มมันมันมีการกลับตัวนะครับมันมีเว้นนิดหน่อยเกี่ยวกับ currency ของสวิสฟรังนะครับสังเกตว่ามันมันเด้งกลับพอเด้งกลับเนี่ย ถ้าอย่างของคุณโอเล่เนี่ยวิธี วิธีการนะถ้าเราจะออกเร็วขึ้นนะครับเรา buy เฉลี่ยใกล้ๆ สองพันสิบแปด นะครับ ที พี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ stop loss ต่ำกว่า สองพันสิบ นะครับหรือว่าถ้าพอร์ตฟ้าเราปรับพอร์ตมาก่อนก็ได้นะ นะครับอันนี้เป็นวิธีการแก้พอร์ตอย่างง่ายนะครับทีนี้สำหรับคนที่จะ sell เพิ่มรอก่อนนะเพราะว่า มันมีโอกาสจะเด้งไปทาง สองสี่ นะครับแล้วก็ สองหก นะอ่า pattern มันมันกลายแบบนี้ฮะ คือในเมื่อเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็น sideway down ลงมานะครับเขาเปิด gap มานิดนึงนะ แล้วก็มีเด้งกลับเด้งกลับแล้วก็ถอยลงมาแต่ถอยลงมามันเป็นการยก low อยู่นะครับมันมีโอกาสที่จะ new high ขึ้นมานะแต่ว่าในภาคบ่ายเนี่ย volume มันอาจจะไม่ไม่เยอะมาก นะครับก็อาจจะไปยังไปไหนไม่ไกลนะครับ คาดหวังว่าเดี๋ยวถ้าเขาขึ้นมานะถ้าเรา buy โซนสองศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยนะครับคาดหวังว่าจะทางนี้ นะครับโซนประมาณสองเจ็ด สองเก้าโดยประมาณเนี่ยนะ นะครับแต่ตรงนี้มันเป็นต้านนะมันยังอาจจะยังไม่ผ่านทีนี้คืนนี้เรามีอีเวนต์สำคัญตอน เรามีอีเวนต์สำคัญตอน สองทุ่มสามสิบ นะครับ Impact รุนแรงนะวันนี้นะ นะครับเป็นตัวเลขของ CPI นะครับ Core CPI รายเดือน CPI รายเดือนนะครับ CPI รายปีนะครับตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์นะ จะเป็นบวกกับ USD นะครับแต่ตัวเลขที่เป็นต่ำกว่าจะมองเป็นลบนะเดี๋ยวดูตัวเลขเฉลยจากแม่นยำที่สุดนะครับก็คนถือนะเดี๋ยวดู ตอนตัวเลขเฉลยก่อนละกันนะ นะครับแต่ถ้าก่อนที่ตัวเลขมัน จะออกเนี่ยอาจจะต้องดู pattern ของ กราฟล่าสุดก่อนนะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ เอ็ม ที ไฟว์ นะ เอ็ม ที ไฟว์ ที่เราเห็นเนี่ยเป็น ดัชนีความแข็งของค่าเงินดอลลาร์นะหรือ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับลักษณะที่เห็นตอนนี้นะครับเราเห็นว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันปรับลงนะนะครับจะบอกว่าดอลมันอ่อนนะ นะครับ USD อ่อนนะครับ ตอนนี้มัน สิบเก้า ยี่สิบแปด นะเราเหลือเวลาประมาณทั้งหนึ่งชั่วโมง นะครับตอนนี้ถ้าดูอาการเนี่ยเขาจะซึมมานะแต่ว่าให้ดูนิดนึงว่าตอน สองทุ่มสามสิบเนี่ย ดอลลาร์ index มันอยู่ตรง step ไหน นะครับถ้าตัวเลขมันเป็นออกมาเนี่ยมัน มันต่ำกว่าคาดนะ มันจะเป็นลบกับ USD อาจจะเห็น USD เขาปรับลงทางนี้ก่อน นะครับแต่ถ้าลบไม่มากเดี๋ยวสุดท้ายก็จะเด้งกลับ แต่ว่าถ้าต่างไปก็คือว่า ตัวเลขมันออกมาเป็นบวกกับ USD เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า ถ้าตัวเลขอ๋อขออภัย อธิบายอธิบายใหม่นะ นะครับกราฟที่เราดูเนี่ยเราดู ดัชนีนะครับผ่านดัชนีความแข็งค่าค่าเงินดอลลาร์นะครับเราไปดูว่าพฤติกรรมดอลลาร์มันแข็งหรืออ่อนนะ นะครับในทิศทางลงแบบนี้นะครับจะบอกว่า ดอลมันอ่อนนะครับในทิศทางขึ้นแบบนี้ จะบอกว่าดอลมันแข็งนะครับตัวเลขตอน สองทุ่มสามสิบ ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาด นะครับมันก็จะเป็นบวกกับ USD นะครับเราอาจจะเห็นว่า ดอลมันวิ่งขึ้นแต่ถ้าตัวเลขมันเป็นลบนะครับเราอาจจะเห็นว่าดอลย่อลงมานะครับแต่ให้เราดูตอนนั้นนะ บางทีมันอาจจะลงมาด้วยอย่างอื่นแล้วก็พอตัวเลขเฉลยเนี่ยมันก็จะเลือกทาง นะครับถ้าเป็นบวก มันจะเห็นว่ากราฟมันจะวิ่งขึ้นแต่ถ้ามันเป็นลบ กราฟมันจะวิ่งลงมานะครับถ้าลบเยอะๆอาจจะทำ low ก็ได้ นะครับก็ถ้าใครสามารถดูดอลลาร์ index ประกอบจะดีนะแต่ทีนี้ เราเทรด XAU นะครับแต่ว่าที่เรามาดูดอลลาร์เนี่ยเราอยากรู้ว่า ดอลลาร์มันไปทางไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าดอลลาร์มันวิ่งมาทางนี้เราได้เห็นว่าวันนี้วันเดียวกันเนี่ย ทองคำมันจะลงทางนี้ นะครับแต่ตอนนี้ถ้าดู pattern ตอนนี้ผมคิดว่า ดอลลาร์มันน่าจะย่อมานะ ถ้าดอลลาร์ย่อเนี่ย XAU มันน่าจะเด้งไปบ้าง นะครับก็ไปดู XAU ตอนนี้นะ นะครับ XAU ตรงนี้คือ time frame สิบห้า นาทีนะภาพกลางวันคือตรงนี้นะ ที่ผมวัดส่งไปในกลุ่มนะ อันนี้นะ หาให้ดูเทียบรูปนะฮะ มันคือ มันคือตรงนี้ฮะ แบบนี้นะ อ่าทิศทางตรงนี้นะ นะครับเมื่อมีการยก high ยก low เนี่ยเราจะวัดเป้าหมายได้เนี่ยตัวเลขพวกนี้มาไงนะวัดตรงนี้ นะครับถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยจริงๆมันขึ้นต่อได้แถวนี้นะ นะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาจะย่อมาคิดว่าจะย่อไม่มากแล้วก็จะขึ้นใหม่ๆ ฉะนั้นถ้าลงมา อาจจะยังพอบายสั้นๆได้นะ หรือว่าเราจะรอดูข่าวออกก็ได้นะ คือถ้าเขาย่อลงมานะครับ ไม่มาซ้อนหัวนี้นะสองพันยี่สิบสองเนี่ย นะครับยังคิดว่ายังพอบายสั้นๆได้นะ มันอยู่ประมาณโซนสักยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสามเนี่ยนะครับถ้าย่อลงมาบายได้คาดหวังว่าจะเป็น ที พี ทางนี้ สามสิบสองหรือสามสิบหก นะครับอาจจะเป็นย่อสั้นๆนะ นะครับอันนี้เป็น XAU ใน time frame สิบห้า นาทีนะเดี๋ยวผมจะเอา บางอันออกนะ นะครับไอ้ไอ้ที่เราเห็นว่าเขาจะมีแรงขายลงมาอาจจะเป็นแค่ย่อนะ นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองสอง นะครับ ย่อน้อยก็จะเด้งมานะครับ แต่ว่าถ้าเรามองทางซ้าย อันนี้ก็จะเป็นโซนต้านอยู่นะ นะครับ โซนต้าน อ่าตรงนี้โซนต้านนะ นะครับ คือถ้าตัวเลขมันเป็นบวกกับทองมันก็จะวิ่งลอยไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ไปก็ระวังนิดนึง เพราะว่า ในพอไปทดสอบต้านมันอาจจะถอยลึกนะครับ ถ้าเราต้นทุนบายดีๆ ก็จะถือดูก่อนก็ได้ แต่เราไม่ควรไล่ราคานะ นะครับ อันนี้เป็น XAU นะ ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ คืนนี้เรามีนะ อ่า ยี่สิบ สามศูนย์นะ ประกาศ ตัวเลขนะ CPI อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆ ถ้าใครบายมาแล้วก็ลองถือดูก่อนก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าคนไม่ติดไม่มีฐานะเนี่ยจะรอดูตอนที่ตัวเลขประกาศเนี่ยมันจะ อ่ามันจะ อ่าเขาเรียกว่าแม่นยำกว่านะครับ คือตอนนี้มันขึ้นมาแล้วไง คือพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมัน อ่ามันอาจจะไปถึงโซนแล้วมันจะย่อนะครับ เราก็ไม่ควรไปไล่ราคา นะครับไอเดีย XAU พักค่ำประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ